เปิดบัญชีออนไลน์ ยืนยันตัวตนด้วย NDID กับบริษัทหลักทรัพย์ดาโอ สะดวก ปลอดภัย ลงทุนได้ทุกผลิตภัณฑ์ เริ่มเปิดบัญชีออนไลน์ ท่านสามารถคลิกลิงก์ที่เจ้าหน้าที่ของเราส่งให้ หรือเข้าผ่านเว็บไซต์ของบริษัท ดับเบิลยู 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 ดอท ดาโอ ซีเคียวริตี้ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และเลือกเปิดบัญชีออนไลน์ ระบุข้อมูลส่วนตัว หากท่านมีผู้แนะนำการลงทุน ให้ระบุข้อมูลเจ้าหน้าที่ที่แนะนำการลงทุน หรือ เอ อี Code ให้ครบถ้วนโดยสามารถสอบถาม เอ อี Code จากผู้แนะนำการลงทุนของท่าน กรอกเบอร์โทรติดต่อและอีเมลของท่าน โดยจะต้องไม่ซ้ำกับฐานข้อมูลในระบบ จากนั้นกดถัดไป ทำการตรวจสอบคุณสมบัติ ศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไขการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ถ่ายภาพบัตรประชาชนด้านหน้า หรือเลือกอัปโหลดจากอุปกรณ์ของท่าน กรุณาตรวจสอบว่าภาพที่ท่านอัปโหลดชัดเจน ก่อนคลิกถัดไป ระบุข้อมูลตามบัตรประชาชนเพิ่มเติม ยืนยันการเริ่มเปิดบัญชีออนไลน์ด้วย เอส เอ็ม เอส โอ ที พี ซึ่งจะถูกส่งไปยังเบอร์มือถือที่ท่านให้ไว้ ระบุรายละเอียดที่อยู่สำหรับเป็นข้อมูลประกอบการเปิดบัญชี ได้แก่ ที่อยู่ตามบัตรประชาชน ที่อยู่ปัจจุบัน ที่อยู่สถานที่ทำงานหรือที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ กรณีท่านประกอบอาชีพอิสระ สำหรับที่อยู่จัดส่งเอกสาร ท่านสามารถเลือกได้จากที่อยู่ตามบัตรประชาชน ที่อยู่ปัจจุบัน ที่อยู่ที่ทำงาน ระบุข้อมูลอาชีพ หากท่านประกอบอาชีพอิสระ กรุณาระบุที่อยู่ที่ทำงานเป็นบ้าน หรือที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ บริษัทหลักทรัพย์ดาโอ ให้บริการเปิดบัญชีออนไลน์ได้ทุกผลิตภัณฑ์ ท่านสามารถเลือกประเภทบัญชีที่ท่านต้องการเปิดได้ โดยสามารถศึกษารายละเอียดผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้จากเว็บไซต์ของบริษัท ทั้งนี้บัญชีที่ต้องส่งเอกสารเพิ่มเพื่อขอวงเงินซื้อขายได้แก่ บัญชี Cash Credit Balance ที เอฟ อี เอ็กซ์ Smart Algo ทั้งหุ้นและ ที เอฟ อี เอ็กซ์ รวมถึงบัญชี Cash Balance ที่ต้องการวงเงินเทรดมากกว่า หนึ่งแสน บาท ทำแบบประเมินความเสี่ยงในการลงทุน แนะนำให้เลือกระดับความเสี่ยงที่ท่านรับได้ตามความจริง และหากท่านเปิดบัญชีประเภท ที เอฟ อี เอ็กซ์ จะต้องมีผลคะแนนประเมินความเสี่ยงที่รับได้มากกว่า สามสิบ คะแนน โดยสามารถย้อนกลับไปทำแบบประเมินความเสี่ยงได้อีกครั้ง ระบบจะแสดงคะแนนพร้อมสัดส่วนการลงทุนที่แนะนำให้ท่าน หากท่านต้องการทำแบบประเมินใหม่เลือกทำแบบประเมินใหม่ หรือหากต้องการเปิดต่อให้เลือกถัดไป ระบุสถานภาพครอบครัว หากสถานภาพครอบครัวเป็นสมรส กรุณาระบุข้อมูลคู่สมรสเพิ่มเติม หากมีบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ กรุณาระบุข้อมูลบุตรเพิ่มเติม ระบุข้อมูลการลงทุน ถ่ายภาพหลักฐานลายเซ็น หรือเลือกอัปโหลดจากอุปกรณ์ของท่าน หลักฐานลายเซ็นจะต้องเป็นการลงลายมือชื่อสองครั้ง ด้วยน้ำหมึกปากกา บนกระดาษสีขาวแผ่นเดียวกันเท่านั้น กรุณาตรวจสอบว่าภาพที่ท่านอัปโหลดนั้นชัดเจน ก่อนคลิกถัดไป เลือกบัญชีธนาคารเพื่อสมัครบริการหักบัญชีอัตโนมัติหรือ เอ ที เอส โดยหากท่านไม่เลือกทำในขั้นตอนนี้ ท่านจะไม่สามารถสมัคร เอ ที เอส ของธนาคารกสิกรไทยแบบออนไลน์ได้ในภายหลัง แต่ยังคงทำผ่านตู้ เอ ที เอ็ม และแบบฟอร์มได้ค่ะ หากท่านต้องการกรอกข้อมูลธนาคารเพื่อทำธุรกรรมหรือสมัคร เอ ที เอส ภายหลัง กรุณาเลือกธนาคาร ระบุหมายเลขบัญชีธนาคาร พร้อมอัปโหลดหรือถ่ายรูปสมุดบัญชีธนาคารหน้าแรก ตัวอย่างการสมัครบริการ เอ ที เอส ให้มีผลทันที เลือกธนาคารเพื่อสมัคร เอ ที เอส ออนไลน์ เลือกธนาคารกสิกรไทย โดยท่านต้องอนุญาตให้ใช้ Pop-up เพื่อกรอกข้อมูลบนเว็บธนาคาร และยืนยันการผูกบัญชีที่แอปพลิเคชัน K-Plus กรอกข้อมูลเบอร์มือถือและอีเมลที่ท่านลงทะเบียนกับธนาคารกสิกรไทยไว้ กรอกเลขที่บัญชีธนาคารของท่านที่ต้องการผูก ตรวจสอบความถูกต้องและกดสมัคร เปิดแอปพลิเคชัน K-Plus และตรวจสอบข้อความคำขอ สมัครการผูกหักบัญชีอัตโนมัติในกระดิ่งแจ้งเตือน กรณีที่ท่านไม่มีแอปพลิเคชัน K-Plus ในอุปกรณ์ ให้ท่านเปิด K-Plus จากอุปกรณ์ที่มี และสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอ จากนั้นทำการยืนยัน หลังจากยืนยันสำเร็จกลับมาที่หน้าจอข้อมูลการเปิดบัญชี ระบบจะแจ้งท่านทำรายการสำเร็จ กดถัดไป ตรวจสอบข้อมูลการเปิดบัญชีทั้งหมด หากท่านต้องการแก้ไข สามารถคลิก แก้ไข เมื่อตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนและไม่ต้องการแก้ไขแล้ว คลิก ถัดไป เพื่อความปลอดภัยในการเปิดบัญชี เพื่อทำธุรกรรมซื้อขายหลักทรัพย์ ท่านจะต้องทำการยืนยันตัวตนทางดิจิทัลหรือ เอ็น ดี ไอ ดี โดยท่านจะต้องทำการลงทะเบียน เอ็น ดี ไอ ดี กับธนาคารที่ท่านเลือก โดยมีการเสียบบัตรประชาชนที่ธนาคาร และลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของธนาคาร หรือผ่านสาขาธนาคาร ศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไข ปัจจุบันบริษัทหลักทรัพย์ดาโอเปิดให้ท่านเลือกทำรายการ เอ็น ดี ไอ ดี ได้ แปด ธนาคาร ได้แก่ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรี ธนาคารออมสิน ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ธนาคารทหารไทยธนชาต ธนาคารเกียรตินาคินภัทร ตัวอย่างการทำ เอ็น ดี ไอ ดี ผ่านแอปพลิเคชัน K-Plus ของธนาคารกสิกรไทย เลือกธนาคารกสิกรไทย และกดถัดไป ระบบจะแสดงหน้าจอระหว่างรอทำรายการยืนยันตัวตน พร้อมมีข้อความแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชัน K-Plus กรุณาคลิกที่แจ้งเตือนหรือสลับหน้าจอไปที่แอปพลิเคชัน K-Plus และเช็คข้อความแจ้งเตือนที่ส่งจากบริษัทหลักทรัพย์ดาโอเพื่อดำเนินการยืนยันตัวตน ยินยอมพิสูจน์และยืนยันตัวตน จากนั้นวางใบหน้าในกรอบที่กำหนด ตรวจสอบข้อมูลของท่าน และคลิกยอมรับการเปิดเผยข้อมูลมายังบริษัท เมื่อคลิกยอมรับแล้ว แอปพลิเคชัน K-PLUS จะแสดงหน้าจอการส่งข้อมูลมายังบริษัท เพื่อให้ท่านกลับเข้ามาที่หน้าเปิดบัญชีออนไลน์ และดำเนินการต่อ ระบบจะแสดงข้อความการยืนยันตัวตนสำเร็จ คลิก ตกลง ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไขการเปิดบัญชีของประเภทบัญชีต่างๆ เมื่อศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไขครบทุกประเภทบัญชีแล้ว ระบบจะแจ้งการเปิดบัญชีสำเร็จ เพื่อให้ท่านตรวจสอบรายละเอียดการเปิดบัญชีที่อีเมล เพื่อเริ่มใช้บริการของบริษัทหลักทรัพย์ดาโอต่อไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ผ่านผู้แนะนำการลงทุนของท่าน หรือติดต่อ DAOL Contact Center ได้ที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาทำการค่ะ